ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มีพี่น้องถามว่า <coughs> อาการของชาร์ปรุ่นนี้8โลเนี่ยครับ <coughs> ทำไมบางครั้งมันขึ้น E4 นะครับ และบางครั้งทำไมมันขึ้น E3 ตอนที่มันจะปั่นแห้งนะครับ อันนี้นะครับ อาการนี้มันซักได้ แต่ว่ามันปั่นแห้งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพาพี่น้องมาดูว่า มันเป็นอาการนี้มาได้อย่างไรและเกิดจากตัวไหนและเราต้องทำวิธีแก้ไขมันอย่างไรนะครับ พี่น้องเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ยี่ห้อชาร์ปนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยรุ่นมันนะครับนี่ <laughs> รุ่น8โลนะครับ พี่น้องถามมาว่ารุ่นนี้แหละครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้แหละครับ8โล เพราะว่า <coughs> อาการขึ้นE4 แล้วก็ E3 นะครับ มันมีตรงไหนกันบ้างนะครับ เพราะ E3 กับ E4 นะครับยี่ห้อชาร์ปนะครับนี่นะครับ เราก็พากันมาดูและหาทางแก้ไขมันเลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับเรามาดูอาการของมันก่อนครับ อันนี้อาการของมันเริ่มแรกหลังจากที่มันซักได้นะครับ อาการนี้มันจะเป็นตอนที่มันปั่นแห้งเท่านั้นนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ มันจะปั่นแห้งได้ ไม่ได้ เพราะมันซักได้อยู่นะครับ หลังจากที่มันซักเสร็จนะครับพอมันปล่อยน้ำออกจากถังเสร็จนะครับพี่น้อง มันก็จะขึ้นอาการนี้ขึ้นมา EC นะครับ นี่นะครับ EC นี่ก็ไม่ยากครับมาจากสวิตช์หลังนี่แหละครับสวิตช์หลังและเซ็นเซอร์ฝาหน้านี่อาการเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับ แต่สวิตช์ฝาหลังตัวนั้น มันจะมีอาการของ E3 ขึ้นมาด้วยเท่านั้นเองนะครับพี่น้องอันนี้นะครับ มันจะมีอาการของ E3 ขึ้นมาด้วยเท่านั้นนะครับ เพราะว่า <coughs> อันนี้มันไม่ทำงานแล้วนะครับ อาการขึ้น E4 ตั้งแต่เริ่มแรกของมันไปเลย หลังจากที่มันซักเสร็จ ปล่อยน้ำออกเสร็จปั๊บ <coughs> พร้อมที่จะปั่นแห้ง มันเกิดขึ้น E4 ขึ้นมา มันไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้า E3 นี้มันยังทำงานได้อยู่นะครับ <coughs> มันซักได้ พอมันเริ่มปั่นแห้งถังเขย่าถังไปแตะขาสวิตช์มันเลยทำให้เกิดขึ้น E3 ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ว่า <coughs> อันนี้รู้แล้วนะครับว่า หน้า contact ไม่สัมผัสขึ้น E4 <coughs> นะครับหรือว่าสายไฟมันขาด ระบบไม่ผ่านเลย มันจะขึ้น E4 หลังจากทำการซักเสร็จนะครับ ทีนี้มันซักเสร็จแล้ว อีกระบบหนึ่งมันปั่นแห้งไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันขึ้น E3 นะครับพี่น้อง ปั่นแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูมันปั่นแห้งก่อนนะครับ อาการนี้จะเกิดขึ้นตอนที่มันปั่นแห้งไปได้สัก ระยะหนึ่งพักหนึ่งนะครับหลังจากที่ถังมันเขย่า <coughs> วางถังไม่ตรงถังเอียง <coughs> ผ้าไม่สม่ำเสมอผ้าไม่สมดุลมันเกิดถังเขย่าไปแตะขาสวิตช์มันจะขึ้น E3 นี่นะครับ อันนี้มันจะขึ้น E3 นะครับเห็นไหมครับ มันมาจากตัวเดียวกันเลยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับเรามาฟังคำอธิบายครับ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วครับว่าถ้ามันขึ้น E4 หลังจากที่ปล่อยน้ำเสร็จพร้อมที่จะปั่นแห้งมันขึ้น E4 เลยแสดงว่าหน้าคอนแทคไม่สัมผัสแล้วนะครับพี่น้อง หรือว่าสายไฟมันขาดเลยนะครับเราต้องไปเช็คดูสวิตช์ของมันนะครับพี่น้องสวิตช์ของมันก็อยู่ตัวนี้แหละครับนี่ นี่นะครับสวิตช์หลังของมันนะครับ สวิตช์หลังของมันก็จะอยู่ตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ เนี่ยตัวเนี้ยสวิตช์ตัวเนี้ยมันมี2อาการนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่สัมผัสกันเลยหรือสายไฟมันขาดมันจะขึ้น E4 เลยนะครับ แต่ถ้าว่าสายไฟมันไม่ขาดเพียงแต่ตั้งถังเอียงถังไม่ตรงพอจังหวะนั้นมันจะเริ่มปั่นผ้านะครับปั่นหมาดนะครับถังนั้นไปแตะใส่ขาสวิตช์ตัวนี้มันเลยขึ้น E3 นะครับมันมาตัวเดียวกันเลยนะครับแต่มันคนละจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น E3 หรือ E4 <coughs> ก็ไปแก้ตัวนี้นะครับสายไฟ2เส้นนี้นะครับนี่นะครับสีเทากับสีดำนี่นะครับเราก็สามารถเอามาพันรวมกันเลยนะครับพันรวมกันเลยทีนี้ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ E3 กับ E4 แต่ E4 ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องพี่น้องจะต้องไปผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับเผื่อที่จะต้องได้แก้ไขนะครับ <coughs> หลังจากที่เราเช็คตัวนี้แล้วซ่อมตัวนี้เรียบร้อยแล้ว E4 ไม่มีแล้วอ้าวทำไมมันขึ้น E4 อีกนะครับ เพราะว่า E4 มันยังมีนี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะครับอ้าว รุ่นนี้ถอดง่ายครับไม่ยากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ถอดง่ายหลังจากที่เราถอดน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เราก็ทำการยกขึ้นมาเลยนะครับไปดูมันเลยครับ นี่นะครับ E4 จะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ อ้าวนะครับ E4 จะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ฝาครอบอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับนี่ครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องหลายท่านมาดูแล้วว่าเอ๊ะผมมองไม่เห็นเซ็นเซอร์มันเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย <coughs> มันอยู่ที่ฝาครอบนี่แหละครับนี่นะครับมีน็อตตัวเดียวนะครับ นี่นะครับยี่ห้อชาร์ปนะครับรุ่น8โลครับ เราถอดตัวนี้ออกมาไม่มีอะไรมากครับเนี่ยนะครับ บอร์ดของเขาก็มีนิดเดียวเองครับ อุปกรณ์การทำงานมีนิดเดียวนี่นะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับนี่ เนี่ย สายแจ็คของเขาจะอยู่2เส้นนี้แหละครับนี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยครับเนี่ย รีสวิตช์จะอยู่ตรงในนี่นะครับเห็นไหมอันนี้ครับนี่สายมันมานี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้น E4 นะครับตัวเนี้ยเนี่ยครับตัวเนี้ยเนี่ยสายมันอยู่ตรงเนี้ยครับพี่น้องหลายท่านถามว่าผมหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นี่เราก็ <coughs> ตัดตรงนี้นะครับเนี่ยต่อตรงกันตรงนี้นะครับอันนี้ทิ้งไปเลยเนี่ยทาง ฝั่งที่มันอยู่กับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเราไม่ต่อไม่ปล่อยมันทิ้งไปเลยเราต่อทางนี้นะครับเนี่ยครับนี่ เอามาพันรวมกันเลยครับ เนี่ยครับมาต่อตรงได้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็อาการ E4 นั่นแหละครับเนี่ยครับสวิตช์ตัวนี้ครับ E4 มี2ที่นะครับเห็นไหมครับ พี่น้องจำได้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่เราต่อกันเสร็จเราก็เอากลับเข้าที่เดิมทีนี้เราจะมาถอดบอร์ดออกมานะครับบอร์ดออกมาให้พี่น้องดูนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเยอะนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีน็อตอยู่นี่ตัวหนึ่งตัวเดียวแค่นั้นเองครับเนี่ยครับ น็อตอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ตัวเดียวนี่แหละครับ ถอดน็อตตรงนี้ออกตัวเดียวก็เอาออกมาได้แล้วครับเนี่ยครับ ถอดน็อตออกมานี่ครับนี่ แล้วก็เลื่อนนะครับทำการเลื่อนนะครับนี่ออกมาแล้ว เอาแล้วน็อตตัวนี้ยึดไว้กันมันเลื่อนเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ครับ บอร์ดของเขามีนิดเดียวครับ <laughs> ประมาณ2 นิ้วเนี่ยอยู่ในเนี่ยบอร์ดมีนิดเดียวครับรุ่นเนี้ยหลังจากที่เราถอดน็อตยึดมาออกแล้วแล้วก็ดันไปเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยดันออกไปเลยเนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย เนี่ยครับออกแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ ออกแล้วโอ้โหแมงสาบเยอะ <laughs> แมงสาบเยอะเหลือเกินนี่นะครับ เนี่ยบอร์ดก็มีแค่นี้เองเห็นไหมครับนี่ บอร์ดของมันอ่ะเราเอาบอร์ดมาให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ รุ่นนี้ซ่อมง่ายครับเนี่ยครับ ไม่มีอะไรเยอะ เนี่ยมีแค่นี้แหละครับ <laughs> เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยมีแค่นี้แหละครับนี่ไม่มีที่อื่นแล้ว มีประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับบอร์ดชาร์ปรุ่นนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เห็นไหมครับว่ามันมีแค่นี้นะครับ <coughs> พี่น้องก็เข้าใจนะครับว่าE3 กับ E4 E4 มี2จุดนะครับ เซ็นเซอร์ฝาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราปิดออกมาปุ๊บนะเซ็นเซอร์ฝาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์ฝาก็จะอยู่ตรงมุมนี่นะครับที่ผมถอดไปเมื่อกี้ครับตัวนี้ขึ้น E4 ได้นะครับหลังจากที่แจ็คมันไปขี้เกลือสายไฟมันขาดหนูกัดหนูแทะนะครับมันก็ขึ้น E4 ได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้สวิตช์หลังตัวนี้ <coughs> ถ้ามันเป็น <coughs> หน้า contact ไม่สัมผัสแล้วสายไฟมันขาดมันไม่ทำงานโดยตรงเลยมันก็จะขึ้น E4 หลังจากที่มันซักเสร็จพร้อมที่จะปั่นแห้งมันจะขึ้น E4 เลยนะครับ แต่ถ้ามันยังทำงานอยู่ <coughs> หลังจากที่มันปั่นแห้งไปได้สักพักสาเหตุมาจากถังเขย่านะครับถังเขย่าถังเอียงไปแตะขาสวิตช์มันนะครับมันจะขึ้น E3 นั่นแหละครับพี่น้องทีนี้นะครับ ส่วนอาการของไอ้ <coughs> flasher นี้ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่ามันขึ้น ER นี่นะครับพี่น้องนี่ครับชาร์ปมันจะขึ้น ER ER เลยนะครับถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ดีแจ็คมันไปขี้เกลือสายไฟมันขาดหนูกัดมัน มันไม่ทำงานแล้วนะครับมันจะขึ้น ER นะครับไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ flasher ตัวนี้นะครับ พี่น้อง เอายังไงดีให้มาดูกันเลยดีกันไหม <laughs> มาดูอีกรอบก็ได้นะครับว่ามันจะเกิดความมั่นใจนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมไปถอด flasher ก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นอะไรนะครับ flasher เดี๋ยว flasher ไม่ทำงานนะปุ๊บมันจะขึ้น ER นะครับ เริ่มแรกเลยครับแค่กด power มันก็ขึ้น ER แล้วนะครับ ถ้า flasher ไม่ดีนะครับ ปิดได้เปิดได้แต่มันไม่ทำงานเลยถ้าเป็น flasher ของรุ่นชาร์ปรุ่นนี้นะครับมันจะขึ้น ER ตั้งแต่กด power ไปเลยนะครับ <coughs> มันมาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คืออาการของ flasher 1,000,000% นะครับ <coughs> นี่นะครับ ER แต่อาการของ E3 E4 <coughs> พี่น้องก็ได้ <coughs> เห็นแล้วนะครับเอาไปแก้ไขตามนั้นเลยนะครับ สำหรับรีสวิตนะครับรีสวิตหรือเซ็นเซอร์สวิตหรือว่า สวิต หน้า contact นะครับเราสามารถต่อตรงได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไอ้ <coughs> จำพวกสวิต ล็อกนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นสวิตล็อก ไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อใดนะครับพี่น้อง มันจะต่อตรงไม่ได้นะครับพี่น้องอันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ผมก็เลยเอาอาการของชาร์ปรุ่นนี้นะครับมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าเผื่อจะได้ไปแก้ไขกันนะครับ เพราะมีพี่น้องถามมาว่า E3 กับ E4 เนี่ย <coughs> มันมาจากไหนเนี่ย <coughs> มันก็มาจากที่ผมบอกนี่นะครับ อันนี้คืออาการของ flasher เสียแล้วนะครับนี่นะครับไม่ทำงานเลยนะครับ นี่นะครับได้แค่นี้ปิดได้เปิดได้แต่ไม่ทำงานนี่นะครับแล้วกดที่ไหนมันก็ไม่ไปไปไม่ได้นะครับ เพราะ flasher ไม่ทำงานเกิดอาการขึ้น ER นี่นะครับไม่ได้เลยครับ กดไหนก็ไม่ไปปิดได้อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาอาการ ของชาร์ปรุ่นนี้นะครับชาร์ป8กิโลนะครับพี่น้องชาร์ปรุ่นนี้นะครับ8โลนะครับ มาให้พี่น้องได้ไปทำการแก้ไขกันดูนะครับ ว่าอาการที่มันเกิดขึ้นมา E3 E4 และ ER ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับให้ไปทำการแก้ไขดูนะครับเพราะมีพี่น้องถามมาหลายท่านผมก็เลยเอาออกมาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่น้องFC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พูดผิดพูดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่นักพูดครับ <laughs> เป็นช่างบ้านๆนะครับเอาตามเหตุตามผลของมันนี่ครับมาออกให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ